สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจที่มีชื่อว่าครูแอมเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิชาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติพลังงานและสิ่งแวดล้อมรหัสวิชา 311301 นะคะ เรื่องสารเคมีในอุตสาหกรรมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อย่าลืมอะไรนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่เพจครูแอมเองนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจริงๆแล้วนะ ไปกันเลยนะคะ มาดูค่ะหน่วยที่ 5 เรื่องสารเคมีในอุตสาหกรรมนะคะ สารเคมีในอุตสาหกรรมนะคะ หมายความว่าไง อุตสาหกรรมก็คือกระบวนการการแปรรูปหรือการผลิตสิ่งของที่มาจากวัตถุดิบหรือวัสดุใหม่โดยการใช้เครื่องจักรหรือแรงคนนะคะ ที่สามารถนำมาขายเป็นสินค้าได้นะคะ ก็จะมีวัตถุดิบนะคะ การใช้เครื่องจักร การบรรจุหีบห่อ การเก็บผลิตภัณฑ์ แล้วก็การส่งสินค้านะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทอุตสาหกรรมแบ่งออกได้เป็น4ประเภทนะคะ อุตสาหกรรมจากธรรมชาติ การผลิต การขนส่ง และการบริการนะคะ การผลิตก็ การผลิตอันแรกเลยนะ ไม่ใช่การผลิต จากธรรมชาตินะคะ คือการสกัดหรือการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติ เหมืองแร่ การประมงป่าไม้นะคะ มาใช้ประโยชน์ได้ ต่อมากับการผลิตคือการนำเอาวัตถุดิบจาก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ หรือวัตถุสำเร็จรูปนะคะ หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นพวกกระดาษนะคะ หรือกระดาษผ้า ผลิตภัณฑ์ผ้านะคะ ต่อมาค่ะการขนส่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการนำวัตถุหรือสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเรือรถอากาศอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทางบกทางน้ำทาง ทะเลอะไรก็แล้วแต่เนาะ ต่อมาค่ะ อุตสาหกรรมบริการค่ะ อันนี้เป็นการประกอบกิจการด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ อันที่2นะคะ ก็คือด้าน แบ่งเป็นกิจการนะคะ แบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ กิจการก็ออกจะเป็นกิจการขนาดใหญ่ ขนาดย่อม แล้วก็ครัวเรือนนะคะ ขนาดใหญ่อันนี้ก็เหมือนโรงงานของเราเนาะ ที่มีคนเยอะๆ มีคนงานเยอะๆนะคะ มีทุกแผนกนะคะ ขนาดย่อมอันนี้อาจจะเป็นอุตสาหกรรม ซักฟอก หรือว่าที่ใช้ต้นทุนน้อยกว่าอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ อาจจะเป็น นี่พวกโรงงานน้ำตาล โรงงานซักฟอกหนังต่างๆ ต่อมาค่ะ ประเภทในครัวเรือน อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นทำกันเองในบ้าน หรือทำกันเองในหมู่บ้าน หรือใช้ความชำนาญการด้านฝีมือการจักสานการแกะสลักต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้แบบ การแยกอุตสาหกรรมตามลักษณะการใช้แบ่งออกได้ 2 ประเภทนะคะก็คือสินค้าทุนกับ การบริโภคนะคะอันนี้อุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าจะส่วนใหญ่ก็จะนำวัตถุดิบจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆมาทำพวกเครื่องจักรการถลุงโลหะการทำอุตสาหกรรมฟอกหนังต่างๆนะคะอุตสาหกรรมที่ใช้ในการบริโภคก็คือ จะทำการผลิตนะคะ สำหรับประชาชนนะคะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะการแยกโดยใช้ ตามสภาพหรือสมบัติของผลิตภัณฑ์อันนี้แบ่งออกได้3แบบนะ3ประเภทคือแบบถาวรกึ่งถาวรแล้วก็ไม่ถาวรหรือสิ้นเปลืองนั่นเองมาดูถาวรค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่คงทนถาวรอาจจะ ใช้มีอายุใช้การได้นานนะคะก็คือทำผลิตเครื่องจักรแต่ถ้าเกิดกึ่งถาวรนะคะก็อาจจะเป็นอุตสาหกรรมในการผลิตนะคะพวกเสื้อผ้าหลอดไฟใช้แล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะคะหรือหมดไปนะคะหรือไม่ถาวรนะคะอันนี้หรือสิ้นเปลืองเลยนะคะเป็นอุตสาหกรรมประเภท การแปรสภาพหรือการนำกลับมาใช้ใหม่เป็นพวกอุตสาหกรรมเคมีหรืออาหารสำเร็จรูปนะคะต่อมาค่ะแยกประเภทตามการผลิตแบ่งออกได้3ประเภทค่ะเป็นอุตสาหกรรมเบื้องต้นนะคะหรืออุตสาหกรรมอันดับที่1ที่2แล้วก็ที่3อ่ะอันแรกนะคะมาดูอันดับที่1กันก่อนก็คือผลิตวัตถุดิบก่อนนะคะพวกกสิกรรมหรือการทำประมงหรือการทำเหมืองแร่นะคะแล้วก็ต่อมาอันที่2ค่ะอันนี้พวกผลิต วัตถุสำเร็จรูปกับพวกอาหารกระป๋องหรือการสีข้าวนะคะ อุตสาหกรรมที่3ก็คืออันนี้เช่นบริการก็คือการขนส่งการโรงแรมต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ สารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะอันนี้สารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะก็จะเป็นพวกสารฟอกขาวนะคะก็จะเป็นพวกกลุ่ม ซัลไฟด์ที่มีคุณสมบัติยับยั้งการเปลี่ยนสีของอาหารที่ไม่ให้เป็นสีน้ำตาลหรืออาหารที่ควบคุมความร้อนโดยการผลิตหรือหั่นทิ้งไว้นานแล้วนะคะอันนี้อาจจะใช้ คุณสมบัติในการยับยั้งเจริญการเติบโตของจุลินทรีย์นะคะแล้วมันก็จะทำให้มันไม่เน่าไม่บูดไม่เสียเนาะ สารฟอกขาวอันนี้นะคะจะต้องได้รับการอนุญาตโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะหรือต้องมีอย.ด้วยนะเวลาเราทำอะไรนะคะเกี่ยวกับอาหารเนาะก็จะเป็นพวก ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะโซเดียมซัลไฟต์โซเดียมไบซัลไฟต์นะคะแล้วก็โซเดียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ ต่อมาค่ะสารฟอกขาวที่ไม่ได้รับอนุญาตอันนี้นะคะเป็นสารที่ห้ามนำมารับประทานหรือนำมาเจือปนกับอาหารเด็ดขาดคือโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะ แล้วก็ ตามชื่อของ IUPAC นะคะก็คือโซเดียมไทโอไนต์นะคะ ไดไทโอไนต์นะคะ ต่อมาค่ะอาหารที่มักตรวจพบสารฟอกขาวนะคะก็คือถั่วงอกขิงฝอยยาวพะพวก อาหารที่มันจะเน่าง่ายๆเขาก็ไปแช่สารฟอกขาวนะคะอันนี้อาจจะทำให้สารฟอกขาวนี้อาจจะทำให้ผิวหนังอักเสบเป็นผื่นเป็นแดงก็ได้แต่ถ้าบริโภคเข้าไปเนี่ยอวัยวะภายในก็เกิดการอักเสบ แสบปากแสบคอนะคะ อาจจะแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกปวดศีรษะอยากอาเจียนนะคะท้องร่วงนะคะหรือถ้าแพ้สารนี้อย่างรุนแรงก็อาจจะถ่ายเป็นเลือดนะคะชัก ช็อกนะคะหมดสติหายใจไม่ออกไตวายอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ต่อมาค่ะการทดสอบสารฟอกขาวนะคะ หากสงสัยว่าอาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้มีสารฟอกขาวหรือเปล่าเนี่ยนะคะเราก็สามารถหาซื้อชุดเนาะนะคะทดสอบโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะในอาหารได้ก็คือของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อทดสอบได้นะคะ ก็คือจะเป็นพวกคอปเปอร์ซัลไฟด์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สารกันบูดโอ้ในขนมเยอะแยะมากมายถูกไหมลูกนะคะคือสารเคมีนะคะที่ได้การผสมของสารเคมีมีการถนอมอาหารสารกันบูดมีอีกชื่อหนึ่งก็คืออาจจะอะไรนะวัตถุเจือปนอาหารนะคะหรือช่วยยืดนะคะ ช่วยยืดอายุอาหารให้มันเก็บได้นานขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นกรดซิตริกนะคะกรดไพโอพินิกหรือกรดเกลือเป็นเกลือไพโอ โพพิโอเนตนะคะหรือเบนโซอิกหรือเบนโซเอตนะคะอันนี้ไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ควรนะคะรับประทานเนาะ ต่อมาค่ะอันตรายจากสารกันบูดอันแรกเลยค่ะดินประสิวหรือโพแทสเซียมไนเตรตนะคะอันนี้ก็คือนำมาใช้พวกเนื้อสัตว์เห็นป่ะเนื้อแดงๆอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ ถ้าเกิดรับประทานไปมากๆนะคะจะทำให้ท้องเสีย คือ คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวนะคะ อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะลูกนะ ต่อมาค่ะโซเดียมเบนโซเอตหรือเบนโซอิกนะคะอันนี้เป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเชื้อราบางชนิดนะคะโดยทั่วไปแล้วค่อนข้าง ปลอดภัยแต่พบว่าเกิดอาการแพ้ได้กับบางคนนะคะ จากบางคนเนี่ยมีโรคภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะอาจจะเกิดการเป็นพิษหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดสตรีมีครรภ์เนี้ยอาจจะให้ทำให้ทารก แบบ วิปริตนะคะหรือการก่อให้เกิด mutation การกลายพันธุ์ได้เนาะ ต่อมาค่ะ กัมอาราบิกนะคะ อันนี้เป็นสารประกอบชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มของไฮโดรคลอไรด์นะคะ อันนี้นิยมใช้กันแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ อันนี้ทำมาจากน้ำยางธรรมชาตินะคะ ที่ไหลออกมาจากต้นนะคะ อากาเซียนะคะ อันนี้ก็จะมาใส่ในลูกอมนะคะ เครื่องดื่ม ขนมอบนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ เคมีที่ใช้อุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ ก็คือสารเคมีที่กำจัดสิ่งสกปรกก็คือโซดาไฟ น้ำสบู่ สารจับโลหะนะคะ หรือว่าสารฟอกขาวนะคะ ก็คือ ออกซิไดซ์หรือตัว reduce นะคะ ต่อมาค่ะ สารเคมีในอุตสาหกรรม พลาสติก นะคะ อันนี้ก็คือพวกนำมาผสมกับเป็น compound นะคะ เป็นสารละลายนะคะ ก็คือเป็นเรซินนะคะ plasticizer นะคะ แล้วก็ stabilizer filler นะคะ สารหล่อลื่นต่างๆ modifier นะคะ processing aid นะคะ แล้วก็สีต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทของพลาสติกนะคะ แบ่งออกสองพวกใหญ่ๆก็คือเป็น thermosetting กับเทอร์โมพลาสติกนะคะ Thermosetting เนี่ยนะคะ จะเป็น พลาสติกหรือ สารที่ได้รับความร้อนสูงทำให้สูญเสียคุณภาพและลักษณะได้แก่พวกฟีนอลนะคะ ฟอร์มาลดีไฮด์เรซิน นะคะหรือโพลีเอสเตอร์ชนิดไม่อิ่มตัวนะคะหรือจะเป็นอีพ็อกซี่เรซินนะคะหรือจะเป็นโพลียูรีเทนนะคะหรือจะเป็นยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์นะคะหรือจะแล้วก็เมลามีนนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ พลาสติกเทอร์โมพลาสติกนะคะก็คือตัวที่ทำเมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ยอันนี้จะ ไม่สูญเสียสภาพนะคะก็จะเป็นโพลีเอทิลีนนะคะ ไวนิลคลอไรด์นะคะหรือ โพลีสไตรีนนะคะหรือเป็นโพรพิลีน นะคะหรือจะเป็นเมทิลทาคาเลตนะคะหรือจะเป็นเอไมด์อันนี้ส่วนใหญ่เราจะนำมาใช้เป็นวัสดุหรือเป็นพวกเฟอร์เนี่ยต่างๆนะคะเพราะจะทำให้มันไม่คือที่มีราคาดีๆนิดนึงอ่ะเป็นของคุณภาพดีนิดนึงที่มันจะไม่เวลาโดนความร้อนปุ๊บมันจะยังไม่ละลายอะไรเงี้ยแต่อะไรพวกนี้อาจจะทำให้เมื่อความร้อนสูงๆปุ๊บอาจจะทำให้เกิดการละลายได้นะคะ ต่อมาค่ะ สารที่เกิดพอลิเมอร์หรือพลาสติกต่างๆเมื่อได้รับความร้อนนะคะถ้าเป็น เอทิลีนนะคะก็เป็นคาร์บอนมอนนะคะไวนิลนะคะก็จะเป็นไวนิลไฮโดรแอซิดนะคะฟอสจีนนะคะ ไดออกซีนฟูเลนนะคะต่อมาค่ะสไตรีนอันนี้ก็จะเป็นสไตรีนหรือเบนซีนนะคะ สารที่ได้ออกมานะฟลูออโร โพลิเมอร์นะคะอันนี้ก็จะกลายเป็นคาร์บอนิลฟลูออไรด์นะคะ เปอร์ฟลูออไรด์ ไอโซบูทิลีนนะคะหรือไฮโดรฟลูออริกแอซิดนะคะต่อมาค่ะโพลียูทิลีนนะคะก็เป็นอะลดีไฮด์แอมโมเนียไซยาไนด์ไอไซยาเนตนะคะไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะ หรือ ฟีนอลิกนะคะฟีนอลิกอันนี้ก็จะกลายมาเป็นฟอร์มาลดีไฮด์อะลดีไฮด์แอมโมเนียไซยาไนด์ไนโตรเจนไดออกไซด์ นะคะต่อมาสารเคมีในอุตสาหกรรมสีและตัวทำละลาย อันที่เราจะเจอเลยกลิ่นเวลาทาสีเนาะทินเนอร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกโรงงานสีโรงพิมพ์อะไรเกี่ยวกับสีต่างๆนะคะมีตัวทำละลายสีชนิดก็จะมีคีโตน แอลกอฮอล์อีเทอร์แล้วก็ไฮโดรคาร์บอน นะคะต่อมาความอันตรายเนาะอันนี้ อะไรนะเป็นพิษนะคะเป็นวัตถุไวไฟเนาะห้ามสูดดมนะคะไอสามารถกระจายได้ระยะไกลติดทนไฟได้นานนะคะ ต่อมาค่ะ เฮกเซนค่ะเฮกเซนเป็นสารที่ผลิตในกระบวนการกลั่นน้ำมันดิบนะหรือปิโตรเลียมเหลวนั่นเองก็จะเป็นตัวทำละลายนะคะในการสกัดพวกสมุนไพรอะไรต่างๆนะคะ อันนี้เป็นสารพิษนะคะเมื่อรับประทานหรือสูดดมเข้าไปเนี่ย จะทำให้ เสียชีวิตเกิดการระคายเคืองหรือเสียชีวิตได้นะคะแต่ถ้าเกิดสูดดมธรรมดาก็อาจจะแค่ผิวหนังอักเสบ หรือระคายเคืองต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะปุ๋ยยูเรียอันนี้คือปุ๋ยที่เราใช้นะคะก็คือปุ๋ยคาร์บาย นะคะอันนี้เป็นสูตรเคมี NH2 ทั้งหมด2 CO นะคะอันนี้เป็น ก๊าซที่ได้ก็จะเป็นแอมโมเนียเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะต่อมาปุ๋ยฟอสเฟตค่ะอันนี้ก็จะมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบนะคะก็คือใช้สารอาหารของพืชพบในประเทศไทยอาจจะเป็นพวก หินฟอสเฟตที่ละลายน้ำได้น้อยมากก็คือที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะคะเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ต่อมาค่ะอุตสาหกรรมสบู่ soap นะคะอันนี้ก็เป็นไขมันจากพืชและสัตว์เนาะเป็นด่างนะคะเป็นเบสนั่นเองนะคะ การเติมของเป็นสบู่เพื่อสารเพิ่มความสะอาดสารที่มีกลิ่นหอมสีสารฆ่าเชื้อโรคแล้วก็สารดับกลิ่นตัวนะคะต่อมาค่ะผงซักฟอกนะคะก็อันนี้จะมีการลดแรงตึงผิวนะคะสร้างความกระด้างของน้ำต่อไปน้ำยาล้างจานค่ะ อันนี้น้ำยาล้างจานก็คือจะมี N70 นะคะ อันนี้ก็คือจะมีสารลดแรงตึงผิวมีประจุลบทำหน้าที่ทำความสะอาดกำจัดคราบมันทำให้เกิดฟองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารกำจัดคราบมันนะคะ ต่อมาค่ะ สารเคมีอื่นๆที่ใช้ในอุตสาหกรรมอันแรกค่ะกรดเกลือเนาะกรดไฮโดรคลอริกนะคะ อันนี้ใช้กันเยอะเนาะเลยนะคะ ก็คือเป็นพวก ในโรงงานอุตสาหกรรม หรือเป็นคลอไรด์หรือเป็นพวกอุตสาหกรรมสีชุบโลหะถลุงแร่ต่างๆนะคะ ใช้กรดไฮโดรคลอริกเนาะ ต่อมาค่ะโซดาไฟนะคะ ก็คือหรือคอสติกโซดานะคะ อันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรม ที่นะคะทำโดยสบู่หรือเส้นใยเลยอนนะคะ ต่อมาค่ะโซเดียมซิลิเกตนะคะ อันนี้เป็น สารที่ใช้ทำความสะอาดพวกสบู่เครื่องสำอางอะไรต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะสารเคมีที่ถูกปลดปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีควบคุมค่ามาตรฐานการทิ้งน้ำทิ้งของโรงงานนะคะ โดยในฉบับที่ 2 ปี 2539 เนี่ย ตามบัญญัติโรงงานปี 2535 เนี่ย น้ำเสียที่ปล่อยออกมาเนี่ยนะคะ จะต้องมีวิธีการบำบัด4แนวทางคือมีวิธีการกลคือหมุนเหวี่ยงแยกหรือการกรองต่างๆนะคะ ใช้ความร้อนการกลั่นการระเหยการตกผลึก หรือชีวภาพต่างๆ ใช้จุลินทรีย์นะคะ หรือทางเคมีการเติมสารเคมีลงไป หรือใช้แดดในการส่องลงไปนะคะ ใช้ UV ฆ่าเชื้อเนาะ นะคะ โอเค อันนี้ไปอ่านเอานะคะ อ่ะนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อันนี้ เฮ้ย ลืม อันนี้ลืมนิดนึงนะคะ อ่ะ กลับไปใหม่นะคะทำแบบฝึกหัดก่อนเฮ้ย มีสั่งได้ไงนะคะ อ่ะทำแบบฝึกหัดก็จะมี 5.1 ค่ะ อันนี้ กิจกรรมไม่ต้องทำนะลูก นะคะ 5.2 ค่ะ 5.3 ค่ะ นะคะ แล้วก็แบบทดสอบหลังเรียนเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจริงๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ ยังอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้ขอ4คำให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะ ใครไม่คอมเมนต์อาจารย์ขออนุญาตไม่เช็คชื่อให้นะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วจ้า บายบาย